ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาชมผลงานที่เราได้ทำกันในวันนั้นที่เราเพาะกล้าต้นผักบุ้งกันนะครับ ตอนนี้ ต้นสูงมากแล้วนะครับ ตอนนั้นที่เรา ปลูกกันในไห นะแต่คราวนี้ผมเลยย้ายลงมาที่รังโฟม นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ใครที่ติดตามชมอยู่ก็จะรู้นะครับว่าผมเพาะกล้าวันไหน ผมก็ลืมเหมือนกัน นี่ครับ ใกล้จะได้กินแล้วนะ ใกล้จะได้กินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆเลย นี่นะครับ ปลูกในรังโฟม นะข้างล่างจะเป็นน้ำ ข้างล่างในรังโฟมจะเป็นน้ำนะครับ ในถ้วยจะเป็นดิน แบบนี้นะครับ นี่ ไก่จะได้กินแล้ว ต้นก็อวบแล้วนะครับ ส่วนต้นหอม นี่ครับ ส่วนต้นหอมก็ใกล้จะได้กินแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ก็มีรากเหมือนกันข้างล่างก็เป็นน้ำเรารอดูตอนเขาโตว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทดลองทำครับถือว่าผ่าน ส่วนผักสลัดก็ปลูก ไฮโดรน้ำนิ่งนะครับ ปลูกแบบผักไฮโดรน้ำนิ่ง นี่ข้างบ้านก็จะมี ข้างล่างก็จะเป็นเล้าไก่นะครับ ข้างล่าง ก็จะมีไก่ ไก่ชิลกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางปลูก ผักแบบไฮโดรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดเลดโอ๊ก นะครับ รากเขากำลังสวยเลย นะครับ เราปลูกแบบน้ำนิ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ ครับ อายุประมาณ33วัน หน้าบ้านพื้นที่เล็กน้อย เราใช้สอยให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ปลูกอะไรได้ปลูก คือผมคนไม่ทานเหล้า ผมก็จะไม่ทำพื้นที่หน้าบ้านให้เป็นโต๊ะทานเหล้า ผมก็จะทำพื้นที่บ้านที่เล็กๆ ให้มีประโยชน์สูงสุด ครับผม ขอบคุณมากครับ